เราจะโปรโมทใครเนี่ยเราดูแล้วหรือยังว่าเขาใช่หรือไม่ใช่ เมื่อโปรโมทมาแล้วเราเตรียมเขาหรือเปล่า เมื่อให้เขา land ไปสู่ตำแหน่งใหม่ที่ใช่ หลาย ๆ องค์กรพี่จะมีคำถามเสมอว่าคุณมี new manager onboarding program ไหม ผู้นำยุคใหม่ของพี่ง่าย ๆ ค่ะ หลาย ๆ คนอาจจะต้องบอกมี skill นู้น skill นี้ skill นั้น พี่ชูคิดว่าผู้นำยุคใหม่ที่ควรจะต้องมีนะคะ ควรจะเป็นผู้นำที่ทั้งเก่งคนเก่งงานและทันโลกค่ะ
หลายองค์กรรับทราบนะครับว่าจะต้อง prep หรือว่าเตรียมตัวก่อนที่ขึ้นโปรโมทหัวหน้างานมือใหม่ก็เหมือนกันครับ ถ้าเรา prep ตรงนี้ได้ไม่ดี สิ่งที่เกิดขึ้นคือโปรโมทคนขึ้นมาหนึ่งคนขึ้นมาเป็นหัวหน้า ลูกน้องลาออกครึ่งทีม ก่อนโควิดโอ้โหเราจะมีเงินใช้อู้ฟู่ระดับหนึ่ง แต่พอเจอในช่วงโควิด สิ่งที่เกิดขึ้นคือถูกตัด budget ครึ่งหนึ่งแต่ต้องการ productivity เท่าเดิม ถูกตัดคนออกไปแล้วก็ freeze คน freeze ตำแหน่ง ซึ่งก่อนโควิดมีอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าสิ่งเหล่านี้มันจะเข้มข้นขึ้น ฉะนั้นนี่เป็นในทักษะที่ผู้นำยุคใหม่จำเป็นต้องมี
ค่ะในหัวข้อที่เราจะพูดคุยกันนะคะกับทั้งสองท่านที่เรียกได้ว่าเป็นผู้คร่ำหวอดในวงการ hr นะคะ Growing Forefront Leaders in the Hyper Disruptive Era นะคะการพัฒนาบุคลากรระดับผู้นำในยุคที่การเปลี่ยนแปลงเนี่ยต้องบอกว่าทั้งรุนแรงแล้วก็รวดเร็ว ใครเห็นด้วยบ้างคะว่าการเปลี่ยนแปลงนั้นรุนแรงและรวดเร็วยกมือให้เก๋ดูหน่อยได้ไหมคะ ทุกท่านน่าจะเห็นด้วยนะคะ ถึงมาร่วมงานในวันนี้ ดังนั้นนะคะคำถามแรกที่จะถามทั้งสองท่านนะคะ ก็คืออะไรคือ challenge คะหรือว่าความท้าทายของผู้นำในยุคใหม่
ต้องบอกว่าวันนี้สิ่งที่พี่ยุจะเล่าให้พวกเราฟังนะคะ คงเป็น observation ที่ได้เจอจากช่วงที่ผ่านมานะคะ ผู้บริหารรุ่นใหม่ที่จะต้องขึ้นมาโดยเฉพาะยิ่งคนที่จะต้องมานำหรือมา lead องค์กรเนี่ยปัจจุบันนี้เป็นปัญหาที่เราเจอเยอะมาก แทบจะทุกองค์กรที่พี่ยุเข้าไปนั่งเนี่ย ซี อี โอ ท่านจะพูดว่าผมจะลงแล้ว แต่ผมยังหาคนที่จะมาต่อยอดจากผมไม่ได้เลย นี่ก็เป็นปัญหา challenge อันหนึ่งนะคะ เพียงแต่ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยเราไม่ได้ take it serious เพราะอะไรคะ เพราะเราก็ยังรู้สึกว่ายังไงท่านก็ยังอยู่ พี่คนนั้นก็ยังอยู่ พี่คนนี้ก็ยังอยู่ ถึงตอนนี้เนี่ยมันอาจจะถึง time for change time for transition สำหรับผู้บริหารรุ่นใหม่ที่จะต้องมาพาองค์กรสู่อนาคตวันนี้ก็จะเป็น common challenge อยากดูมือหน่อย มีใครมีปัญหานี้บ้างในองค์กรของคุณยกมือค่ะ succession plan ใช่ไหมคะ เพราะส่วนใหญ่เป็นไงคะ ที่เราทำกัน plan แล้วนิ่งค่ะ ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งหนึ่งนะคะ ที่เราอาจจะต้องกลับมาดูแล้วว่าเราจะทำให้มันเป็น robust succession plan ได้อย่างไร เรื่องที่สองค่ะ ที่พี่ยุเจอเลยนะคะ ก็คือเรื่องของ capability ค่ะ คือความรู้ความสามารถ เมื่อสักครู่เราได้ยินสิ่งที่ดรเปเปอร์เล่าให้พวกเราฟังแล้วนะคะ อันเนี้ยฟังแล้วน่าตื่นเต้นนะคะ ขณะเดียวกันก็น่าหวาดหวั่นเหมือนกันนะคะ ว่าเราพร้อมหรือยังที่จะเตรียมความพร้อมคนของเรา ให้เท่าทันกับยุค disruption ที่กำลังจะเข้ามา ไม่ว่าจะเป็น capability ของคนที่เป็น contributor หรือ especially นะคะ capability ของคนที่เป็นเหมือน core body อะ core body ขององค์กรก็คือพวก people manager ค่ะ ส่วนใหญ่มีปัญหาโลกแตกนะคะ ขึ้นมาแล้วเนี่ยเราสูญเสีย top performer แล้วเราได้ bad manager ขึ้นมาอีกคนหนึ่งถูกไหมคะ เรื่องที่ สาม ค่ะ เป็นอีกเรื่องหนึ่งซึ่งไม่น่าเชื่อว่าปีนี้เนี่ยเจออีกแทบทุกองค์กรเหมือนกันเลย คือเรื่องของการกำหนดการวัดผล การปฏิบัติหน้าที่ในองค์กร ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการวัดเรื่องของ productivity หรือแม้แต่การวัดเรื่องของการทำ transformation ในองค์กรนะคะสามเรื่องนี้กลายเป็นเรื่องสำคัญที่เกิดขึ้น แล้วก็ทำให้พี่ชุดเจอสิ่งต่างๆ เหล่านี้มาค่อนข้างเยอะก็เลยคิดว่าเราน่าจะหยิบยกประเด็นเหล่านี้มาพูดคุยกันในวันนี้ค่ะ
ค่ะพี่ชุบอกมาแล้วถึง สาม ประเด็นนะคะ อาจารย์บีมีอะไรจะเสริมไหมคะ เกี่ยวกับความท้าทายหรือว่า challenge ของผู้นำในยุคใหม่ค่ะ
ครับขอบคุณพี่ชุมาก ๆ นะครับ แล้วก็ขอบคุณสมาคม PMAT ด้วยนะครับ ที่ให้เกียรติ Beyondtraining ได้มาแชร์ประสบการณ์ในวันนี้นะครับ รู้สึกกดดันเล็กน้อยนะครับ เพราะว่าขึ้น stage ต่อจากดรเปปเปอร์เนี่ยนะครับนะบอกว่าเป็นด็อกเตอร์ที่โลกไม่รู้สึกไม่ยุติธรรมนะครับพี่ชูแล้วก็อาจารย์เก๋คือคนที่มีทั้งความรู้ความสามารถอยู่ในคนเดียวกัน แล้วก็หน้าตาดีด้วยนะครับนะผมเองก็อยากจะแชร์เรื่อง เล็กนะครับก็คือผมว่าผู้นำยุคใหม่มันจะมี challenge ที่เราเจอนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ generation gap ที่แตกต่างกันนะครับ diversity ที่เข้ามาเพิ่มขึ้นนะครับแต่เดิมหัวหน้างานมีปัญหาเอ่อ constructive feedback กับลูกน้องเสร็จใช่ไหมครับก็โอเคกลางวันก็กินข้าวด้วยกันกินมะม่วงน้ำปลาหวานด้วยกัน ปิด Zoom ปิด Microsoft Teams ก็บ้านใครบ้านมันนะครับทำให้การ coaching ยากขึ้น อีกปัญหาหนึ่งที่เราเจอบ่อยขึ้นใน พนักงาน Gen Z หรือ Gen Z นะครับก็คือเรื่องของ mental health นะครับว่าสภาพจิตใจบางที่นะครับจัดให้เรื่องของการปรึกษาจิตแพทย์เนี่ยเป็นหนึ่งในสวัสดิการขององค์กรเลยนะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่ง challenge ที่ผู้นำยุคเดิมอาจจะไม่เคยเจอเรื่องนี้นะครับผู้นำยุคใหม่ก็ประสบเรื่องนี้มากขึ้นนะครับแล้วก็มีอีกหลากหลายด้าน แต่ว่าพี่ชูก็ cover ไปหมดแล้วครับ
ค่ะก็เป็นความท้าทายที่ทั้งสองท่านเอามาแบ่งปันให้เรานะคะ ซึ่งตัวเก๋เองเนี่ยเชื่อว่าพี่ๆ hr ทุกท่านที่นั่งอยู่ในห้องนี้นะคะ ก็มีความพัฒนาค่ะในการมีความพยายามในการพัฒนาบุคลากรระดับ leadership อยู่แล้วนะคะ แต่ว่าอะไรคะพี่ชูที่ทำให้การพัฒนา capability ของ leadership ในอดีตเนี่ยมันล้มเหลวค่ะพี่
พี่ชูว่าจริงๆ ปัญหานี้ไม่ใช่เป็นปัญหาใหม่ที่พวกเราเจอ แต่มันเป็นปัญหาที่พวกเราไม่ได้ address มัน แล้วก็ไม่ได้ทำมันอย่างจริงจังนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าเราอาจจะภาระมากมาย ไม่รู้จะทำยังไงดีนะคะ สิ่งหนึ่งซึ่งเราเห็นในมุมขององค์กรที่เราไปดูมา น่าจะมีอยู่ประมาณสัก สี่ห้า ข้อนะคะ ที่เป็นตัวประเด็นสำคัญเลยที่ทำให้การพัฒนาผู้นำองค์กรเนี่ยมันขาดความต่อเนื่องหรือขาดความเป็นไปได้ หรือขาดประสิทธิภาพในการที่จะทำให้ผู้นำเหล่านั้นเติบโตเป็นผู้นำที่ใช่ขององค์กรเรานะคะ เรื่องแรกเลยค่ะ เราจะโปรโมทใครเนี่ยเราดูแล้วหรือยังว่าเขาใช่หรือไม่ใช่ เมื่อโปรโมทมาแล้วเราเตรียมเขาหรือเปล่า เมื่อให้เขา land ไปสู่ตำแหน่งใหม่ที่ใช่ หลาย ๆ องค์กรพี่จะมีคำถามเสมอว่าคุณมี new manager onboarding program ไหม และนั่นคือสิ่งที่ทุกคนบอกเฮ้ทุกคนเลย ส่วนใหญ่เลยจะเป็นปัญหานี้ เพราะอะไรคะ เพราะเรามัวแต่ไป concentrate onboarding สำหรับพนักงานใหม่ แต่เราลืมนึกว่าเรากำลังขยับพนักงานกลุ่มหนึ่งซึ่งจากเดิมเขาเป็นคนทำงานด้วยตัวเอง กลายเป็นคนทำงานผ่านคนอื่น เขากำลังไปสู่บทบาทใหม่ เขาก็เหมือนพนักงานใหม่ของเราคนหนึ่งแต่เราไม่ได้เตรียมความพร้อมเขาเลย นั่นคือประเด็นที่หนึ่งนะคะที่ทำให้การพัฒนาผู้นำในอนาคต ไม่ไม่ประสบความสำเร็จ เรื่องที่สองก็คือการพัฒนาไม่ได้ทำอย่างเต็มรูปแบบที่เหมาะสม ไม่ว่าจะเป็นเชิงเรื่องของเออโครงสร้างของการพัฒนา road map นะคะบางทีเราทำเป็นชิ้นๆ เราไม่ได้มองมันเป็น journey ของการพัฒนา เรื่องที่ สาม ก็คือการที่เรามี robust ในเรื่องของการปรับเปลี่ยน competency นะคะที่เหมาะสมกับการพัฒนาในช่วงนั้น หรือเป็นทักษะหรือความจำเป็นของผู้นำในช่วงนั้น อันนั้นก็เป็นสิ่งที่สำคัญ และที่สำคัญที่สุด ซึ่งมักจะเป็นจุดบอดของพวกเราชาว hr เลยนะคะ ก็คือการวัดผลของกิจกรรมต่างๆ ของวิธีการต่างๆ ที่เราใช้ในองค์กรค่ะวันอันนี้น่าจะเป็น สี่ห้า เรื่อง top of mind ที่พวกเราทุกคนควรจะต้องระมัดระวัง แล้วก็นำมาปรับใช้ในการที่เราจะพัฒนาผู้นำในองค์กรสำหรับอนาคตนะคะ
ค่ะนั่งนั่งพยักหน้ากันแบบเออใช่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 ทุกข้อเลยใช่ไหมคะถ้าอย่างนั้นถามพี่ชูต่อเลยนะคะว่าแล้วผู้นำในยุคใหม่เนี่ยควรจะมีลักษณะยังไงคะพี่ชู
โอเค พี่ชุก วันนี้ขอ reuse สไลด์หน่อยแล้วกันนะคะ คือถ้าบางคนอาจจะเคยฟังพี่ชุกพูดมาแล้วนะคะ ว่าผู้นำยุคใหม่ของพี่ง่ายๆค่ะ หลายๆคนอาจจะต้องบอกมี skill นู้น skill นี้ skill นั้น พี่ชุกคิดว่าผู้นำยุคใหม่ที่ควรจะต้องมีนะคะ ควรจะเป็นผู้นำที่ทั้งเก่งคนเก่งงานและทันโลกค่ะ เก่งงานคือรู้ว่างานตัวเองจะต้องทำอะไรนะคะ งานไหนเป็นงานที่ต้องทำผ่านคน งานไหนที่ตัวเองต้องทำบางคนขึ้นมาเป็นผู้นำแต่ยังไปทำงานเป็นตำแหน่งลูกน้องอยู่เลยนะคะ เก่งคนคุณไม่ได้ทำงานด้วยตัวเอง คุณทำงานผ่านคน คุณต้องมีความเข้าใจ คุณต้องมี empathy คุณต้องมี sense of diversity คุณต้องมี sense of coaching สิ่งต่างๆ เหล่านี้กลายเป็น element ที่คุณจะต้องมี ขณะเดียวกันค่ะ เป็นผู้นำอยู่แต่ในโลกของเราไม่ได้ค่ะ เพราะโลกข้างนอกมันใหญ่ซะเหลือเกิน เราเท่าทันกับสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปหรือเปล่า มันมีอะไรบ้างที่เข้ามาเป็นผลกระทบกับธุรกิจของเรา คนของเรา องค์กรของเรา แม้กระทั่งอะไรก็แล้วแต่ที่เป็น competitive advantage สำหรับองค์กรของเราเพราะฉะนั้นพี่ชูว่าสามมิตินี้เป็นสิ่งสำคัญสำหรับผู้นำรุ่นใหม่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้นำใหม่ใหม่หรือเก่าใหม่ก็แล้วแต่นะคะ เก่งคนเก่งงานทันโลกค่ะ
ภาพประกอบนี่เกี่ยวไหมคะพี่ชู
แหมก็อยากจะบอกว่าเคยมีคนถามพี่ชูว่า <laughs> คิดว่าผู้นำควรจะผู้นำที่พี่ชูคิดว่าเหมาะกับยุคนี้คืออะไรคือเรายังมีผู้นำในยุค generation
ค่ะ
ที่ยังเป็น generation นี้พี่ชูก็เลยไปนั่งคิดว่าเอ๊ะแล้วเราจะเทียบว่าผู้นำที่ดีคือใคร คนนี้คือคุณดัมเบิลดอร์นะคะซึ่งเป็น professor ใหญ่ของ ของเอ่อ
ฮอกวอตส์
ออกฟอร์ดเออเราก็แก่แล้วเราก็จำชื่อไม่ได้ <laughs> จริง ๆ แล้วเนี่ยแกเนี่ยถ้าเราไปอ่านประวัติศาสตร์แกเนี่ยแกเป็นคนหนึ่งซึ่งผ่านวิกฤตการณ์ในชีวิตมามากมาย เข้ามากับการที่เขาจะต้องบริหารความเปลี่ยนแปลงบริหารความเปลี่ยนแปลงซึ่งมีความท้าทายในเรื่องของความหลากหลายเยอะแยะมาก
อ่า
ไม่ว่าจะเป็นนักเรียนที่เข้ามา ไม่ว่าจะเป็นคณาจารย์ที่เข้ามาขณะเดียวกันต้องต่อสู้กับสังคมภายนอกมากมาย เพราะฉะนั้นพี่ชูคิดว่าด้วยบุคลิกภาพของแกซึ่งมีความอ่อนโยน
ค่ะ
ความน่ารัก แล้วก็มีความฉลาดแบบสุขุมและสุภาพ จึงน่าจะเป็นแบบอย่างที่ดีของการที่เราจะเป็นผู้นำของอนาคตค่ะ
ค่ะ ง่ายๆก็เก่งคนเก่งงานทันโลกนะคะ อาจารย์บีค่ะ ในฐานะที่ก็เป็นผู้เชี่ยวชาญผู้คร่ำหวอดในแวดวงของการพัฒนาบุคลากรมีอะไรจะเสริมในเรื่องนี้ไหมคะ
ครับอยากเสริมในภาพนี้ก่อนนะครับ ผมว่า หนึ่งใน character ที่มีในผู้นำยุคนี้ครับคือคำว่า humble อ่อนน้อมถ่อมตนนะครับเมื่อไหร่ที่เราเป็นผู้นำที่มีอีโก้สูงมาก
อืม
มีความเชื่อมั่นว่าฉันรู้ทุกอย่างแล้วฉันดีทำถูกต้องนะครับ
ค่ะ
practice เดิมที่เกิดขึ้นในโลกก่อนโควิดนะครับมันอาจจะใช้ไม่ได้หรือใช้ได้แค่บางส่วนนะครับแต่ว่า
อืม
character หนึ่งที่จะได้ใจนะครับหรือได้สร้างบารมีกับทีมงานได้คือความอ่อนน้อมถ่อมตนนะครับเนาะซึ่งน้องๆพวกเราก็ถวิลหามากๆนะครับอาจจะย้อนกลับไปสไลด์หนึ่งนะครับเนาะที่อยากจะพูดถึงที่เมื่อกี้พี่ชูพูดมาเรื่องของ
ค่ะ
onboarding โปรแกรมอะครับผมเองเนี่ยโอกาสได้เข้าไปเจอพี่ๆ hr หลายองค์กร ก็ค้นเจอปัญหาว่าหลายองค์กรรับทราบนะครับว่าจะต้อง prep หรือว่าเตรียมตัวก่อนที่ขึ้นโปรโมทอารมณ์เหมือนพ่อแม่มือใหม่อะครับวันนี้เราขึ้นมาพ่อแม่มือใหม่เนี่ยโอ้โห
ค่ะ
พ่ออ้อมลูกร้องอะไรครับเราไม่รู้จะทำยังไงนะครับเนาะหัวหน้างานมือใหม่ก็เหมือนกันครับถ้าเรา prep ตรงนี้ได้ไม่ดี สิ่งที่เกิดขึ้นคือโปรโมทคนขึ้นมาหนึ่งคนขึ้นมาเป็นหัวหน้า ลูกน้องลาออกครึ่งทีมนะครับแล้วมันไม่ใช่แค่ความ
อืม
suffer ของลูกน้องนะครับหัวหน้าก็ suffer เช่นกันว่าเอ้ยทำไมฉันไม่ดีพอหรอ ตอนฉันเป็นคนทำงานเนี่ย performance ฉันดีดีนะครับแต่ขึ้นมาทำไมเกิดข้อผิดพลาดอะไรขึ้นนะครับหลายองค์กรก็บอกว่าอาจารย์มันไม่มีเวลามันต้องรีบโปรโมทคน
ค่ะ
เพราะคนเดิมลาออกบ้างหรือว่ามันเปิด unit ใหม่อะไรครับเนาะพอไม่มีเวลาตรงนี้เข้าใจเลยนะครับ แต่ก็อยากจะให้จัดเวลาในการเตรียมตัวก่อนก่อนโปรโมทขึ้นมานะครับ อีกอันหนึ่งนะครับที่ สำคัญไม่แพ้กันเดี๋ยวขอยัดย้อนกลับไป สอง สไลด์นิดนึงครับน้องเด่นนะครับอีกอันหนึ่งครับที่สำคัญก็คือ competency นะครับหลายครั้งเนี่ยเวลาเราจะกลับมาทำเป็นโปรแกรมแล้วก็ copy paste เลย อันเดิมเคยทำเรื่องนี้เรื่องนี้นะครับผ่านไปเนี่ยก็ยังกลับมาทำเรื่องเดิม ซึ่งบาง skill หรือบาง competency มันถูกควรจะต้อง revise ด้วยทักษะอันใหม่ๆนะครับก็ฝากไว้ประมาณนี้ครับ
ค่ะ มากันที่พี่ชุนะคะ ถามพี่ชุนิดนึงค่ะว่าอะไรคะที่จะเป็น key success เป็นกุญแจที่เราจะสามารถ drive เอ่อ solution สำหรับ middle manager ได้สำเร็จค่ะพี่ชุ
อ่าโอเค สไตล์พี่ค่ะ ง่ายๆจำง่ายๆ ไม่มีอยู่กี่อันมีห้าข้อเนาะ
ครับ
ข้อขอสไลด์พี่เลยค่ะ ก็จริงๆแล้วพี่ชูคิดว่าในโลกของการพัฒนาเนี่ยมันไม่ได้เป็นอะไรที่มันโอ้โหซุปเปอร์เฟี้ยวฟ้าวเลย มันยังคงเป็นเหมือนเดิม เพียงแต่อันที่หนึ่งโมเดลของการพัฒนาคนที่เรามีเนี่ยพี่ชูคิดว่าเราจะต้องคิดแบบตีลังกาแล้วค่ะ ปกติเนี่ยเราจะถูกสอนมาให้คิดว่าอะไรคะ สิบ ยี่สิบ เจ็ดสิบ พี่ชูอยากให้เราเนี่ยคิดมันด้วยเหรียญอีกข้างหนึ่งนะคะ คือเริ่มต้นที่ เจ็ดสิบ ตามด้วย ยี่สิบ และ สิบ ค่ะ เพราะปัจจุบันนี้เนี่ยพี่ชูเชื่อว่าความรู้ดั้งเดิมที่แต่ละคนถือมาเนี่ยมีอยู่แล้วสำคัญคือเราได้เปิดพื้นที่ให้เขาได้ทดลองใช้ ทดลองปฏิบัติ แล้วทดลองค้นหาว่ามีอะไรที่เขาทำไม่ได้ หรือมีอะไรที่ต้องเติมไหม เพราะเป็นเป็นยุคของการเปลี่ยนแปลงนะคะ อันที่สองค่ะทำอย่างไรในการที่เขาจะเรียนได้อย่างรวดเร็วนะคะ เรียนรัดเรียนจากคนที่เขาเป็นผู้รู้มาก่อน เรียนจากคนที่เขาผ่านศึกสงครามหลังถลอกมาหมดแล้ว แล้วทำให้เขาสามารถไม่ต้องทำผิดซ้ำนะคะ ไม่ต้องทำผิดซ้ำขณะเดียวกันเรียนรู้จากความผิดพลาดต่างๆ เหล่านั้น แล้วมุ่งไปสู่ข้างหน้า หนึ่งในสิ่งที่เราควรจะต้องเปลี่ยนความคิดนะคะ เราพูดกันเสมอว่าเรื่องของการทำ transformation เนี่ย เราพูดถึงเรื่องของ fail learn fast fail fast แต่จริงๆพี่ชูว่าณปัจจุบันนี้ไม่ใช่ fail fast แล้วค่ะ มันจะต้องเป็นการ fail forward คือเมื่อคุณจะเปิดโอกาสให้เขาทำล้มเหลวแล้วเนี่ยหมายความว่าความล้มเหลวต่างๆ เหล่านั้นเนี่ยคุณมองจุดของความล้มเหลว แล้วเปลี่ยนเป็นสิ่งใหม่ที่ดีขึ้นสำหรับอนาคตได้อย่างไรนะคะ เพราะฉะนั้นอยากให้เราเริ่มคิดถึงว่าโอเค provide opportunity ให้คนของเรามีโอกาสได้เรียนรู้มากขึ้นอย่างรวดเร็ว สอง เปิดโอกาสให้เขาเรียนรู้และผิดพลาดอย่างรวดเร็ว แต่ค้นหาสิ่งที่จะดีขึ้นสำหรับอนาคต learn fast และ fail forward นะคะ เรื่องที่สองค่ะ พูดกันไปแล้วว่าจริง ๆ แล้วหลาย ๆ ครั้งเนี่ย hr ทั้งหลายน้อง ๆ นะคะ เวลาเราจะทำการพัฒนาบุคลากร อย่าทำโดยเอาเราเป็น center กรุณาทำโดยใช้ job เป็น center กรุณาทำโดยใช้ business เป็น center เพราะฉะนั้นเราควรจะต้องมีการพัฒนาแบบมี target เข้าใจ objective ของการทำโปรแกรมเหล่านั้น เพื่อให้คนของเราสามารถที่จะพัฒนาได้นะคะ อันที่สามค่ะ อย่ากอดงาน training ไว้กับตัวเองค่ะ engage ผู้บริหารลงมานะคะ ให้เขามีส่วนร่วมในการผลักดันค่ะ เขาก็จะได้เห็น star ของเขาในอีกมิตินึงด้วยผ่านการพัฒนาต่างๆ เหล่านั้นนะคะ และแน่นอนค่ะ การเรียนเป็น joint accountability ไม่ใช่ free ticket นะคะ เพราะฉะนั้นความรับผิดชอบร่วมกัน เพราะมันคือการลงทุนร่วมกันทั้งแรงเวลาและเงินทอง ต้องมีเรื่องนี้นะคะ และสำคัญที่สุดเลยค่ะ วัดยังไงให้ได้คะว่าเรียนแล้วเปลี่ยน เรียนแล้วปรับ เรียนแล้วดีขึ้น เพราะนั่นคือสิ่งที่คุณจะกลับไปขอ budget จากผู้บริหารได้ค่ะ
ค่ะเก๋เชื่อว่าทั้ง ห้า ข้อที่พี่ชูบอกมาเนี่ย พี่ พี hr ทุกท่านสามารถที่จะเอาไปปรับใช้ได้เลยนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าอาจจะต้องการผู้ช่วยต้องการ solution Beyondtraining เนี่ยมี
ครับ
solution อะไรที่จะมาแชร์ในวันนี้บ้างคะอาจารย์บี
ครับก็ในงาน PMAT ครั้งนี้นะครับ
ค่ะ
Beyondtraining ก็นำเสนอนะครับ โปรแกรมพัฒนาผู้นำที่ชื่อว่า Adaptive Leadership Program นะครับหรือ Adaptive Leadership Series นะครับเนาะก็เป็นความตั้งใจของพวกเรานะครับในการที่เราไปพบเจอกับ Top of hr นะครับพี่ พี hr หลายท่าน แล้วก็ไปเจอ ซี อี โอ แล้วก็ผู้นำหลากหลายกลุ่มนะครับว่าอะไรคือโปรแกรมพัฒนาผู้นำยุคใหม่ที่พี่ๆต้องการนะครับก็เราก็ร้อยเรียงออกมานะครับก็ตามที่พี่ชูบอกก็คือเรา
ค่ะ
focus on เจ็ดสิบ ยี่สิบ สิบ นะครับว่าการเรียนรู้เนี่ยนะครับต้องโฟกัสเรื่องของการ ทำ business business project นะครับว่าเอาเนื้องานจริงของผู้นำเนี่ยมาทำเป็นโปรเจกต์นะครับแล้วก็
ค่ะ
นำเสนอผู้บริหารนะครับ เจ็ดสิบ ยี่สิบ สิบ เนาะนะครับเนาะอันนี้ก็หลายท่านคงทราบอยู่แล้ว ไฮไลท์สำคัญอีกอันหนึ่งครับ เวลาที่เราพัฒนา frontline leader หรือ first time manager ครับ ปัญหาหนึ่งคือ first line ถูกการพัฒนา แต่ว่าไม่ได้มี second line มา coaching หรือ mentoring นะครับทำให้ไม่แน่ใจว่าเอ้ยสิ่งที่ฉันเรียนมาจาก vendor นี่ตกลงมันถูกหรือผิดอะไรประมาณนี้นะครับเนาะเราก็จะมี methodology ต่างๆ ที่เขาจะมาสอดคล้องรองรับเพื่อทำให้ first line หรือ front line leader แบบ make sure หรือมั่นใจว่าที่ฉันเรียนมาเนี่ยมันถูกต้องไหมมันใช้ได้ไหม แล้วมัน apply กับองค์กรของเราได้หรือเปล่านะครับเนาะอันนี้ก็คือสิ่งที่
ค่ะ
encourage สไลด์ต่อไปครับ เราก็จะอัปเดตนะครับว่านี่คือ แปด competency ที่เราทำดูจากงานวิจัยระดับโลกนะครับ แล้วก็มาดูจากการที่ออกตลาดนะครับกับในประเทศไทย แล้วก็สรุปออกมาเป็น แปด competency ที่ผู้นำยุคใหม่จำเป็นต้องมีนะครับว่าก็จะมีหลากหลายด้าน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการบริหารทรัพยากรนะครับไม่จะเป็นเรื่องเงินคนงานเงินก่อนโควิดโอ้โหเราจะมีเงินใช้อู้ฟู่ระดับหนึ่ง แต่พอเจอในช่วงโควิด สิ่งที่เกิดขึ้นคือถูกตัด budget ครึ่งหนึ่งแต่ต้องการ productivity เท่าเดิมนะครับถูกตัดคนออกไปแล้วก็ freeze คน freeze ตำแหน่ง ซึ่งก่อนโควิดมีอยู่แล้วนะครับแต่ว่าสิ่งเหล่านี้มันจะเข้มข้นขึ้น ฉะนั้นนี่เป็นหนึ่งในทักษะที่ผู้นำยุคใหม่จำเป็นต้องมีนะครับหรือว่าไม่จะเป็นเรื่องของการสื่อสารนะครับว่า
ค่ะ
เรื่องที่ต้องแก้ปัญหามากขึ้นนะครับผู้นำก็ต้องเขาเรียกว่า over communicate คือขยันสื่อสารขยันอธิบายนะครับให้คนเนี่ยรู้ว่าทิศทางใหม่คืออะไร แล้วก็ทำไมองค์กรได้มีการปรับเปลี่ยนแบบนี้นะครับรายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวเข้าไปดูที่บูธของ Beyondtraining ได้นะครับเราจะมีโบชัวรายละเอียดว่า แปด competency คืออะไรบ้างนะครับขออนุญาตไปต่อนะครับ
ค่ะ
อย่างที่พี่ชูบอกครับว่าการพัฒนาเนี่ยเราควรจะเลือกนะครับให้เหมาะกับแต่ละกลุ่ม Beyondtraining เราออกแบบมานะครับโปรแกรมพัฒนาผู้นำให้เหมาะกับคน สี่ กลุ่ม อันที่หนึ่งครับก็คือ young leader หรือว่า front line หรือ first time leader อย่างที่พี่ชูบอกมาครับว่าเอ๊ะเวลาขึ้นมาเป็นหัวหน้างานมือใหม่ ทุกอย่างใหม่หมดเลยนะครับเราจะ prep เขาอย่างไรนะครับสำหรับองค์กรที่ยังไม่มีกระบวนการในการ prep หรือ prep ได้อย่างไม่ยังไม่เป็นรูปเป็นร่างมากนักนะครับก็แนะนำนะครับลองไปดูโปรแกรม young leader ก็คือผู้นำมือใหม่ ถ้าเป็นบางองค์กรนะครับก็ต้องการพัฒนาให้กลายเป็น people manager นะครับเก่งเก่งงานเก่งคนนะครับบอกว่าสามารถที่จะ constructive feedback ได้ บางองค์กรมี พี เอ็ม เอส มี performance appraisal ผู้นำสามารถที่จะ coaching mentoring on the job training ให้กับลูกทีมของตัวเองได้นะครับประเมินผลงานเพื่อจะยกระดับให้เขาเก่งขึ้นมาได้ บางองค์กรก็โฟกัสเรื่องของ future leader อยากเรียนวิชาที่มันล้ำๆ design thinking agile นะครับหรือว่าวิชาแบบเกี่ยวกับ AI นะครับ augmented ต่างๆนะครับ generative AI นะครับก็โฟกัสที่เป็น future leader track นะครับแล้วก็สุดท้ายก็จะเป็น business acumen คือคนที่เป็น existing ที่เป็น middle manager อยู่แล้ว แล้วก็เตรียมตัวที่จะขึ้นมาเป็นระดับ executive level ที่อาจจะต้องศึกษาเรื่องของ strategy กลยุทธ์มากขึ้นนะครับต่างๆ แบบนี้ อันนี้คือเป็น track ที่ Beyondtraining วางเอาไว้นะครับก็เดี๋ยวสไลด์ต่อไปนะครับ สไลด์นี้ก็จะเป็นหนึ่งในไฮไลท์ของโปรแกรมตัวนี้นะครับ ถามว่าผมเชื่อว่าพี่ๆหลายท่านอ่ะ คงได้ใช้บริการในหลากหลาย vendor แล้วก็พัฒนาคนเป็นโปรแกรมอยู่บ้าง บางที่ก็จะเป็นช็อตๆเป็นก้อนๆ เหมือนที่พี่ชูบอกนะครับ บางที่ก็พัฒนาเป็นโปรแกรมอยู่แล้ว ถามว่า Adaptive พิเศษอย่างไรนะครับ เราทำการ curate หรือว่าร้อยเรียงโปรแกรมเนี่ยซึ่งใช้เวลา สามถึงห้า เดือนแล้วแต่ความต้องการขององค์กรนะครับ เรา curate โดยเริ่มต้นจากการทำ assess assessment ก่อนนะครับ เรามีความเชื่อมั่นว่าผมเป็นเภสัชกร ก่อนจะจ่ายยาให้ใครเราต้องตรวจก่อนว่าวันนี้คุณเป็นยังไง อาการคุณเป็นยังไงนะครับนะแล้วก็ประเมินก่อนว่าเอ่อ
ค่ะ
assessment ว่าณ current performance เขาเนี่ย leader ที่เข้าโครงการนะครับมี competency อยู่ในระดับไหนนะครับนะแล้วก็step ที่สองนะครับเราก็จะทำการทำ kick off day นะครับอย่างที่พี่พี่ชูบอกว่า tone from the top เป็นเรื่องที่สำคัญมาก โปรแกรมพัฒนาผู้นำจะศักดิ์สิทธิ์หรือไม่อยู่ที่ผู้บริหารลงมาให้ความสำคัญหรือเปล่านะครับถ้าผู้บริหารลงมาพูดเห็นความสำคัญ บอกถึงวัตถุประสงค์ของการพัฒนาผู้นำในยุคใหม่นะครับที่ร้อยเรียงกับ business acumen ขององค์กรนะครับแล้วก็ถ้าในโปรแกรมเราก็จะมีการให้เรียนรู้ออนไลน์นะครับที่อยู่เป็นออนไลน์แพลตฟอร์มของเราที่ชื่อว่า Beyondtraining ในโปรแกรมเนี้ยเขาก็จะได้เข้าใจได้ว่าอ๋อการ login เข้าไปเรียนออนไลน์นี่เป็นเป็นยังไง บางคนยังงงในการ login นะครับก็จะมีทีมคอยอธิบายว่าการ login ขึ้นไปเรียนบนออนไลน์แพลตฟอร์มที่มีความสะดวกเรียนที่ไหนเวลาไหนก็ได้นะครับนะตามเวลาที่เขา adjust เสร็จจากงานนะครับบางครั้งก็จะมีการเชิญ speaker ที่เป็นวิทยากรระดับประเทศ มาสร้างแรงบันดาลใจว่าประโยชน์ของการเป็นผู้นำยุคใหม่เนี่ยมันคืออะไรนะครับหลังจากนั้นก็จะ login นะครับขึ้นไปเรียนบนออนไลน์แพลตฟอร์มนะครับซึ่งออนไลน์แพลตฟอร์มของ Beyondtraining เราก็มีความพิเศษตรงที่ว่าเราก็มีการเติมเรื่องของ Application Tools นะครับที่จะเป็น template ต่างๆ ในหลักสูตรเนี่ยก็จะมี framework ต่างๆนะครับก็สามารถดาวน์โหลดมาเป็น พี ดี เอฟ ไฟล์แล้วก็เอาเนื้องานจริงครับกรอกลงไปบน template เพราะเราตั้งใจอยากให้คนเนี่ยครับไม่ใช่แค่เรียน เรียนเสร็จคุณเอาความรู้ของวิทยากรเนี่ยไปใช้งานในธุรกิจได้จริงนะครับก็กรอกบน template แล้วก็ไปใช้งานได้จริง รวมถึงนะครับเราก็จะมีการทำเป็น one page summary นะครับที่คอยสรุปคุณเรียนบนออนไลน์นะครับ เพราะว่าเวลาเรียนออนไลน์เนี่ยตอนเรียนก็ดีหมดพยักหน้า พอตอนจะใช้เนี่ยลืมหมด <laughs> นะครับนะก็ดูแค่ one page ไม่ต้องกลับมาทบทวน ไม่ต้องกลับมาดูใหม่ทั้งหมดนะครับหลังจากนั้นก็จะได้เข้าไปทำ activity base นะครับไปเจอวิทยากรสิ่งที่รู้บนออนไลน์เอามาเวิร์กช็อปจริงนะครับเอามาทำในเวิร์กช็อปจริงๆ กับวิทยากรนะครับจะเป็น virtual class หรือว่าจะเป็นทาง classroom learning นะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีการทำเขาเรียกว่าทำ business ก็คือเอาเนื้องานจริงครับมาทำ business project ผ่าน Canva นะครับเดี๋ยวน้องเด่นช่วยเปิดหน้าที่เป็น Canvas หน่อยครับอันนี้ครับหนึ่งในตัวชี้วัดนะครับของการเข้าโปรแกรมว่าเอ้ยตกลง leader เข้าโปรแกรมแล้วมัน work ไม่ work นะครับเราหลากหลากหลาย practice นะครับบาง practice ก็บอกเฮ้ยเอาผู้นำมาทำ hackathon เลยบางบางองค์กรก็บอกเอาผู้นำเนี่ยมาทำเอ่อทำโปรเจกต์นะครับทำเหมือนทำโปรเจกต์จบอะครับง่ายๆนะครับเนาะแต่ละองค์กรก็จะมีรูปแบบในการนำเสนอต่อผู้บริหารมากมายหลากหลาย และส่วนใหญ่จะใช้เวลานาน เราเองก็เสนอ solution คือเฮ้ยงั้นใส่ลงไปบนเป็น Canvas นี้ไหมนะครับ Business Assignment Canvas นะครับก็จะเป็น เก้า ช่องนะครับมีอะไรต่างๆ เดี๋ยวไปดูที่บูธของ Beyondtraining ได้นะครับ เดี๋ยวให้น้องๆเขาเปิดให้ดูได้นะครับกรอกแต่ละอย่างว่าโปรเจกต์นี้มันคืออะไรทำไมต้องทำใช้ทรัพยากรอะไรนะครับนะจะเป็นตัวที่วัดผลพยายาม encourage ให้ไปถึงระดับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับเพื่อให้ ผู้นำที่เข้าโครงการนะครับเห็นว่าเฮ้ยเรียนแล้วเนี่ยสามารถทำโปรเจกต์ได้จริง แล้วองค์กรนะครับก็ได้ผลลัพธ์จากการเรียนในโครงการนี้จริงๆนะครับโอเคในหน้าต่อไปนะครับ หลังจากนั้นก็อีกตัวหนึ่งที่ตะกี้พี่ชูบอกครับว่าพอเป็นผู้จัดการมือใหม่ทุกอย่างมันใหม่หมดเลยนะครับ Beyondtraining เรามีความตั้งใจมากอยากให้การ transition เนี่ยมัน smooth ที่สุดเท่าที่จะทำได้ เราก็เลยทำออกมาเป็น first time manager ตัวที่เป็น onboarding program นะครับ เรามีทั้ง ninety day agenda ว่า เก้าสิบ วันแรกเธอจะต้องทำอะไรบ้าง อะไรบ้างเป็น checklist ของหัวหน้างานมือใหม่ คุณต้องไปคุยกับใคร ไปคุยเรื่องอะไรนะครับนะ อย่างเช่นบางทีเขาต้องคุยไปคุยกับ direct line ของเขา เขาต้องไปคุยกับ partner ของเขา เขาต้องไปคุยกับ subordinate ของเขา อะไรประมาณนี้ครับเนาะ เพื่อจะเป็นเครื่องมือนะครับ เป็น toolbox ที่เป็นเครื่องมือที่ช่วยให้กับหัวหน้างานนะครับ แล้วก็สุดท้ายเราก็จะทำเรื่องของ ซี โอ พี Community of Practice นะครับ ว่าบางทีก็จะเชิญผู้บริหารจากองค์กรที่ ต่างและหลากหลาย มาสร้างแรงบันดาลใจมาตอบคำถาม เพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าบางองค์กร second line ก็อาจจะเป็นพี่ๆที่อาจจะไม่พร้อม หรือว่าอาจจะทำมาด้วยประสบการณ์แบบเดิมๆนะครับ ก็อยากจะฟังแล้วฟังประสบการณ์ เพราะว่า คนที่เป็นระดับผู้นำอะครับเขาก็อยากจะฟังอะไรที่เป็นมุมมองที่มันหลากหลาย แล้วก็จะทำ ซี โอ พี session บวกกับการใช้ tool set ตัวนี้นะครับ แล้วก็สุดท้ายก็ทำเป็น post assessment เพื่อจะเป็นการวัดว่า current performance ที่เราวัดไว้นะตอนต้นกระบวนการ after โปรแกรมแล้วเนี่ยเขาสามารถ close competency gap ได้จริงไหมนะครับ ก็ฝากไว้ประมาณนี้ครับ พี่จุ๊บมีอะไรเสริมไหมครับ
เอ่อพี่อยากเรียนอย่างนี้นะคะ สิ่งที่พี่ยุมักจะคุยกับอาจารย์บี แล้วก็จะถูกอาจารย์บี challenge เสมอก็คือ พี่ครับเราจะทำยังไงให้ service ของเราเนี่ยสามารถตอบโจทย์ อาร์ โอ ไอ ของผู้บริหารได้ สิ่งที่พี่ยุจะบอกกับอาจารย์บีก็คือว่าเราไม่สามารถจะสร้างทุกอย่างได้ ถ้าขาด partnership ที่ดีกับคนที่อยู่ในองค์กร โดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกเราชาว hr นะคะ พี่อยากฝากว่าเวลาเราทำงานกับสถาบันข้างนอกเนี่ยอย่าคิดว่าพอเรา outsource ออกไปหรือเราให้เขาเข้ามาทำแล้วเขาจะช่วยแปลงร่างคนของเราได้ คนอยู่กับเราทุกวันมันยังไม่แปลงเลย แล้วสถาบันเข้ามาแป๊บเดียวมันจะแปลงเหรอนะคะ และการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมไม่ได้เกิดจากการเรียนหนังสือนะคะ การเรียนหนังสือคือแค่การเปิดโลกของสิ่งที่เราไม่รู้ และเสริมสิ่งที่เป็นสิ่งใหม่ที่เราควรจะรู้เข้าไป แต่ถ้าคุณต้องการจะเปลี่ยนแปลงเขาสิ่งสำคัญที่สุดก็คือทำอย่างไรให้เขานำความรู้ต่างๆ ที่เขามีมาทดลองใช้ และนั่นคือหน้าที่ของเราและหัวหน้างานนะคะ ในการที่จะช่วยการประคับประคองหัวหน้างานใหม่ของเรา หรือผู้บริหารใหม่ของเราให้ไปตลอดรอดฝั่ง เพราะฉะนั้นฝากในเรื่องของการทำงานแบบ partnership ด้วยกันค่ะ
ครับเห็นเห็นด้วยเลยครับร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าเราตั้งใจอยากเป็น partner กับพี่ๆในองค์กรนะครับ เพราะเราเป็นคนนอกเราจะไม่สามารถขับเคลื่อนบางอย่างได้ แต่สิ่งที่เราตั้งใจคือเราจะ provide tool set แล้วก็ mindset นะครับและเครื่องมือต่างๆนะครับเพื่อสนับสนุนให้การพัฒนาผู้นำในองค์กรเนี่ยให้ก้าวทันการเปลี่ยนแปลงของโลกการทำงานยุคนี้ครับ
ค่ะก็ชื่นชม Beyondtraining นะคะที่ การในการทำงานเนี่ยคืออยากให้ลูกค้าได้ผลลัพธ์ไปด้วย เพราะว่าจริงๆ
ครับ
แล้วเก๋เชื่อว่าพี่ๆ hr หลายท่านน่าจะเจอปัญหาค่ะว่าอย่างที่พี่ชูบอกเลย ทำเป็นจุดๆ เป็นช็อตๆ แล้วก็มันไม่ได้อะไร เรียนไปก็ลืมไม่ได้เอาไปใช้นะคะ วันนี้ใครถือเรียกว่าได้ประโยชน์จากทั้งสองท่านบ้างคะ ถ้าได้ประโยชน์ชูชูนิ้วโป้งให้เกียรตินิดนึงได้ไหมคะได้ประโยชน์ไหมคะ
<laughs> ขอบคุณครับ
โอเค
นิ้วโป้งนะคะ นิ้วโป้ง
นิ้วโป้งนะคะ
ต่อไป
นิ้วโป้งนิ้วเดียวนะคะอ่าได้ประโยชน์นะคะ
สไลด์หน่อย ครับ
มีอะไรจะทิ้งท้ายไหมคะทั้งสองท่าน
ก็อยากจะฝากไว้นะครับ
อ่า
ก็รายละเอียดวันนี้อาจจะมีเวลาไม่มากนะครับ รายละเอียดทั้งหมดนะครับ
ค่ะ
ขอเชิญทุกท่านนะครับหันหลังกลับไปนิดนึงครับ เห็นบอลลูนสีน้ำเงินนะครับบูธของ Beyondtraining นะครับ
ค่ะ
มีน้องๆ สวยๆ หน้าตาดีๆนะครับ อยู่ที่บูธนะครับ คอยให้คำแนะนำใน detail รายละเอียดนะครับเนาะ แล้วก็ไปที่บูธนะครับ ก็จะมีเราจะมี กรอกนะครับข้อมูลแบบสอบถามเล็กน้อยนะครับ เราก็จะได้รับ voucher นะครับในการทำ assessment นะครับ ประเมินก่อนนะครับว่าเอ่อ leader ในองค์กรเราเนี่ยมีความพร้อมอยู่ในระดับไหนนะครับ มูลค่า แปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ก็ไปที่บูธแล้วก็กรอกแล้วก็รับ voucher ตัวนี้ได้เลย แล้วก็มีsouvenir เล็กน้อยนะครับ เป็นยาดมนะครับ ซึ่งน้องๆ Beyondtraining ตั้งใจมากนะครับ ดมแล้วลูกน้องรักลูกน้องหลงนะครับ
ค่ะ <laughs>
ดมแล้วเนี่ยขอให้เจ้านายอนุมัติทุกงานนะครับ ก็เป็นเราก็มีสายวิทยาศาสตร์ แต่ว่าเรื่องของความเชื่อเราก็ไม่ไม่ขาดเช่นกันนะครับนะก็ไปลงทะเบียนแล้วก็ที่บูธได้นะครับ แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นอีก
ค่ะ
stage หนึ่งแล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวตอนประมาณ สิบนาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะครับ ผมกับอาจารย์ต้นจาก Data Cafe ก็จะมา sharing เรื่องของ how to turn data to people story นะครับ พี พี hr ที่ เห็น Data เต็มไปหมด วันนี้เหมือนรู้สึกนั่งทับทอง เราจะเอาทองเราเนี่ยขุดขึ้นมา แล้วมาเล่าเรื่องให้ผู้บริหารฟัง เล่าให้กับคนภายนอกฟังได้อย่างไร ก็เชิญไปที่เวที Tech Talk